ขยี้กับสายฝนชีช้าง เปิดตัวและนับถอยหลังจะได้ชมละครชุดดวงใจเทวพรหมวันศุกร์นี้แล้วนะคะ นอกจากเรื่องราวที่มีลูกของห้าคุณชาย จากละครชุดสุภาพบุรุษจุฑาเทพดำเนินเรื่องแล้ว ยังมีตัวละครจากสุภาพบุรุษจุฑาเทพ ที่แฟนละครผูกพันดุจญาติมิตรมาปรากฏตัวด้วย แต่เรื่องราวในละครผ่านไป สามสิบ ปีแล้ว ใครรับบทเป็นตัวละครไหนบ้าง ไปนับญาติ เอ้ย ไปขยี้กันค่ะ เริ่มจากคุณชายธราธรกับหม่อมหลวงระวีรำไพที่เคยรับบทโดยเกรทวรินทร์และพรีมรณิดา ในดวงใจเทวพรหมก็ยังคงความเข้มของคุณชาย โดยป๋อ ณัฐวุฒิและครีมเปรมสินี มารับบทเป็นพ่อแม่ของอาศิระ รับบทโดยกองทัพพีคในตอนดุจอัปสรคู่กับมิ้นท์รัญรวี ต่อด้วยคุณชายประวรรุตกับหม่อมเจ้าหญิงวรรษา ซึ่งโป๊ปธนวัฒน์และมิวนิษฐาเคยพาไปชมวิวสวยๆที่สวิต ในดวงใจเทวพรหมได้บิ๊ก ศรุตและเต๋า สโรชา มาสานต่อบทบาทท่านทูตและภริยา ทั้งคู่มีลูกคือสรุตรับบทโดยเก้า นพเก้าดำเนินเรื่องตอนพรชีวัน ประกบพีพี ปุญญ์ปรีดี ส่วนคุณชายพุทธิพัฒน์กับกลองแก้วที่แฟนๆประทับใจจากคู่เจมส์จิและเบลล่ารานีสำหรับดวงใจเทวพรหมก็แคสมาเป๊ะๆได้แจ๊บ เพ็ญเพชรและจอย รินลณีมาสวมบทบาทและเป็นพ่อแม่ของฉัตรเกล้าที่รับบทโดยไมค์กี้ ปณิธานในตอนขวัญฤทัยคู่ญดา นริลญา และคุณชายรัชชานนท์กับเจ้าสร้อยฟ้าที่บอมธนินกับแต้วณฐพรเคยพาแฟนๆไปผจญภัยในดวงใจเทวพรหมได้ดอมเหตระกูลกับปูเป้รามาวดีมารับบทคุณชายวิศวกรที่มาสืบทอดห้างสรรพสินค้าและภรรยาทั้งคู่มีลูกคือภูทเนศรับบทโดยกลัฟ คณาวุฒิจากตอนลออจันทร์นางเอกคือ Gina Yeena ปิดท้ายด้วยคุณชายรณพีกับเพียงขวัญซึ่งเจมส์มากับมิ้นท์ชาลิดาเคยถ่ายทอดความรักของนักบินหนุ่มกับดาราสาวยังหล่อตีแบบเป๊ะได้พล ตัณฑเสถียรและนกสินจัยมาสวมบทบาทโดยทั้งคู่เป็นพ่อแม่ของรณจักรรับบทโดยเทศไมรอนจากตอนใจพิสุทธิ์คู่กับอุ้ม Eisaya ค่ะ ยังมีตัวละครอื่นๆในสุภาพบุรุษจุฑาเทพที่มาสานต่อความประทับใจในดวงใจเทวพรหมและตัวละครใหม่อีกเพียบเลยนะคะ ไหนใครคิดถึงย่าอ่อนบ้างคะ ยังได้เจอค่ะแต่ต้องเรียกว่าทวดอ่อนนะคะ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง